สุดค่ะความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่านะคะ หลังจากที่มาลงโพสต์น้องวิกซี่เตรียมตัวปล่อยเพลง Fuck Up the World ค่ะ ช่วงเที่ยงของวันนี้ 28 กุมภาพันธ์ 68 ล่าสุดค่ะต้าวลิสนะคะ ได้มาลงสตอรี่ชู 2 นิ้ว เป็นชุดที่น้องลิซ่าไปงานเฉลิมฉลองที่ LA นะคะ เปิดตัวอัลบั้ม Alter Ego นั่นเองน่ารักไหมคะ ซึ่งน้องลิซ่าบอกว่าฉันมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมกับพวกคุณเมื่อคืนนี้ขอบคุณอีกครั้งที่มาร่วมงานกับฉัน และหวังว่าคุณจะสนุกกับอัลบั้ม Alter Ego นะคะ สนุกมากๆค่ะน้องลิซ่าเก่งที่สุดเลย ต่อมาค่ะลูกสาวก็ยังได้มา repost รายการกินไก่หรือว่า Hot Ones ล่าสุดที่ IG ค่ะ ซึ่งก่อนที่น้องลิซ่าไปรายการนะคะ ก็มีถามน้องเชงค่ะ เกี่ยวกับให้คำปรึกษาน้องเชงก็บอกให้กินไอศครีม ซึ่งน้องลิซ่าถามโรเซ่เกี่ยวกับประสบการณ์ในรายการ Hot Ones นะโรเซ่ก็บอกว่ามันเผ็ดมากแนะนำให้น้องลิซ่านะคะ กินไอศครีมนั่นเอง คืออันนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ รูปแรกนะคะ บอกว่าเธอทำให้ฉันภูมิใจทำได้ดีมากเลย แล้วก็ลงท้ายด้วยประโยคแบบน่ารักน่ารักนะคะ จากน้องแชงแท็กถึงน้องลิซ่า จากนั้นค่ะน้องลิซ่าก็ถึงน้องแชงค่ะ บอกว่าฉันเก่งใช่ไหมล่ะ แล้วก็ลงท้ายด้วยประโยคน่ารักน่ารักสาวๆคือชื่นชมกันไปชมกันมา อย่างไรก็ฝากไปชมกันเยอะๆนะคะสำหรับรายการกินไก่เพจแล้วก็สัมภาษณ์ไปค่ะเรียกได้ว่ากิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะน้องลิซ่าก็จะ present ความเป็นไทยตลอดในล่าสุด อันนี้เป็น Director Marketing ของ 100 Thieves สถานที่จัดงาน Pop Up ที่ LA นะคะทุกคน ซึ่ง Pop Up เนี่ยน้องลิซ่าไปปรากฏตัวแน่นอนนะ เพราะว่าเห็นว่าใครที่มีการติดดาวเอาไว้นะคะ น้องลิซ่าก็จะไปหานั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะก็ยังมีรูปภาพของลิซ่าเปิดเผยออกมาเรื่อยๆนะคะ บางทีก็แบบไม่ทราบแหล่งที่มาเพราะว่าตอนนี้คือน้องลิซ่าเดินสายรัวๆจ้าก็หนึ่งในเพลงที่แอดรู้สึกว่าได้รับ feedback ดีมากๆเลยนะคะน้องลิซ่าก็เสียงใสกิ้งเลยนั่นก็คือเพลง Dream เพราะมากๆ นี่ค่ะพี่ๆบางคนเนี่ยเขามองแบบนี้ Dream เป็นบทบาทสมมุติที่แบบอกหักมาแล้ว800,000ชาตินะคะคิดถึงเขามากคิดถึงคนนั้นแบบเมอเมอที่ที่เราเคยไป เรามีการในความฝันสุดท้ายอยากถามเขาว่าอย่างน้อยเราเป็นเพื่อนกันไม่ได้หรอตับแตก happy ending เวอร์เหมือนหนังรักจบเศร้าที่ไม่มีวันหวนกลับคืนมากูอกหักได้สูจะร้อง โอ้ยน่ารักมากค่ะ คือเรื่องแปลเพลงนี่นะคิดถึงพี่ไอตาเลยค่ะ ซึ่งแอดคาดว่าพี่เขาน่าจะมีการทยอยทำทั้งบัมปะหรือว่าจะเป็นเพลงที่แบบพี่เขาสนใจนะคะ ก็รอติดตามได้ที่ช่อง YouTube ของพี่ไอตา เวลาพูดถึงเรื่องแปลเพลงนะคะ คิดถึงพี่ไอตาเลยแม่เพราะว่ามันจึ้งมากนะคะ แปลกี่คนก็แบบเอามาอ่านก็ไม่เหมือนกันนะแม่นะแล้วแต่อรรถรสนะคะ แล้วก็ใช้สละสลวยภาษา เอาน้องลิซ่ามาเคลื่อนไหวค่ะ ช่วงนี้ก็จับตามอง pop-up นะคะ แล้วก็อื่นๆ รายการพี่เดซองก็จะมาโอ้งานมารัวๆแล้วก็จะมีสัมภาษณ์อีกมากมายเด้อเดี๋ยววันที่ 4 นี้ก็จะไปคุณเจนนิเฟอร์ฮัสสันไปอัดรายการรัวๆค่ะ มีโปรโมทรัวแน่นอนนะคะ แล้วก็น่าจะได้มีฟังกิมมิกกิมใจที่น้องลิซ่าไม่เคยสัมภาษณ์ที่ไหนในแต่ละรายการนะคะ เป็นกิมมิคที่น่าสนใจ เอาอย่าลืมไปให้กำลังใจน้องลิซ่ากันนะคะ